นี่คือปฏิบัติการฟ้าสางที่สั่นสะเทือนวงการสงฆ์ปิดตำนานฮีโร่วัดพระบาทน้ำพุหรือนี่เป็นแค่จุดเริ่มต้น หลวงพ่ออลงกตและหมอบีถูกรวบตัวพร้อมกันในข้อหาที่เกี่ยวโยงกันอย่างไม่น่าเชื่อ ตั้งแต่การสวมบัตรประชาชนคนตาย ไปจนถึงเส้นทางการเงินที่ผิดปกติ ล่าสุดยอมสึกแล้ว เรื่องนี้ซับซ้อนกว่าที่คุณคิด แล้วผู้ป่วย HIV ที่ท่านดูแลอยู่จะเป็นอย่างไร ความจริง ความเท็จ และเงินบุญมหาศาลตอนนี้ไปอยู่ที่ไหนกันแน่
เรื่องนี้ต้องบอกว่าเป็นข่าวที่สะเทือนความรู้สึก สะเทือนความศรัทธาของคนไทยทั้งประเทศเลยนะครับ น้องเนย กับปฏิบัติการบุกจับกุมกลางดึกวันที่ 26 สิงหาคมนี้เอง พระราชวิสุทธิประชานาถหรือชื่อที่เรารู้จักกันดี หลวงพ่ออลงกตแห่งวัดพระบาทน้ำพุจังหวัดลพบุรี ถูกตำรวจกองปราบบุกเข้าชาร์จตัว ไม่ใช่แค่ท่านรูปเดียวนะครับ ยังมีชื่อของหมอบี เสกสรรทรัพย์สืบสกุล หรือทูตสื่อวิญญาณเข้ามาพัวพันในคดีนี้ด้วย
ใช่ค่ะพี่มาร์ค ข้อหานี่ไม่ใช่เล่น ๆ เลยนะคะพี่มาร์ค ทั้งทุจริต ยักยอกเงินบริจาค ฟอกเงิน และประพฤติมิชอบในฐานะเจ้าพนักงาน โอ้โห แต่ละข้อนี่หนักหนาสาหัสทั้งนั้นเลยค่ะพี่มาร์ค
หนักมากและจังหวะการเข้าจับกลุ่มนี่นะน้องเนยมันมีเงื่อนงำนะพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้ว รองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง ท่านให้ข้อมูลเองเลยบอกว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยชุดสืบสวนวางแผนจะเข้าแสดงหมายจับตอน8โมงเช้าของวันที่ 26 แต่มันมีข้อมูลว่าหลวงพ่ออลงกตมีพฤติการที่เชื่อได้ว่ากำลังจะหลบหนี
จริงเหรอคะ แล้วตำรวจรู้ได้ยังไงคะว่าท่านจะหลบหนี
จังหวะมันพอดีเป๊ะเลยน้องเนยตำรวจไปถึงตอนตี 2 2 นาที พบว่าหลวงพ่ออลงกตกำลังจะก้าวขึ้นรถตู้ ซึ่งในรถตู้นี่นะคุณผู้ชม ตรวจสอบแล้วเจอเงินสดเป็นแสนๆเลยนะน้องเนยกระจัดกระจายอยู่ในกระเป๋าหลายใบ วางอยู่ในรถตู้คันนั้น ภาพมันก็เลยถูกตีความเป็นในลักษณะที่ว่าเตรียมพร้อมจะเดินทางไกล จริงหรือไม่อย่างไร อันนี้ต้องให้ทางตำรวจเขาชี้แจงครับ แต่พฤติการมันส่อมากครับ
อือหือ ฟังแล้วใจหายเลยค่ะพี่มาร์ค แล้วทางฝั่งหมอบีล่ะคะ ถูกจับที่ไหนคะพี่มาร์ค
หมอบีถูกจับที่บ้านพักย่านจตุจักรในเวลาไล่เลี่ยกัน
เห็นว่าตอนนี้ยอมสึกแต่โดยดีแล้วใช่ไหมคะ
สึกแล้วเรียบร้อยในวันเดียวที่โดนจับนี่แหละครับน้องเนย
ก็คงจะต้องมีการสอบสวนกันต่อไป ว่าแต่ว่ากันว่าชื่ออลงกตเนี่ยอาจจะไม่ใช่ชื่อจริง ๆ ของท่านตั้งแต่แรกแล้วเหรอคะ
ไม่ใช่อาจจะนะครับน้องเนยตำรวจยืนยันข้อมูลเลยว่าชื่อจริงดั้งเดิมของท่านเลยนะ คือเด็กชายไกล พอโตขึ้นมาเปลี่ยนชื่อเป็นนายเกรียงไกรเพชรแก้ว เกิดปี 2503 คนละคนกับชื่ออลงกตเลยนะ แล้วที่มันช็อกไปกว่านั้นคืออะไรทราบไหมครับ คือประเด็นเรื่องการหนีทหารครับ
โอ้โห มีเรื่องนี้ด้วยเหรอคะพี่มาร์ค
นี่สิครับ ข้อมูลจากกองทัพระบุชัดเจนเลยว่านายเกรียงไกรเพชรแก้วเนี่ยต้องเข้ารับการเกณฑ์ทหาร ตอนนั้นทำเรื่องขอผ่อนผัน อ้างว่าเรียนอยู่คณะเกษตรที่พิษณุโลก แต่พออายุครบ 26 ปี ซึ่งต้องไปรายงานตัวเพื่อรับการตรวจเลือก นายเกรียงไกรหายไปเลยครับ ไม่มีการติดต่อกลับเข้าไปอีกเลย มีหมายเรียกส่งไปที่บ้านทุกปี แต่ไม่มีคนรับจนกระทั่งอายุ 30 ปีนั่นแหละ ถึงพ้นภาระทางทหารไปตามกฎหมาย แต่มันก็ถือเป็นความผิดตามพรบทหารนะครับ แม้โทษจะเล็กน้อยและหมดอายุความไปแล้ว แต่มันแสดงให้เห็นถึงอะไรบางอย่าง จริงหรือไม่อย่างไร
แค่เรื่องหนีทหารก็อึ้งแล้วนะคะ แต่ที่เนยได้ยินมา มันมีเรื่องที่ใหญ่กว่านั้นอีก คือเรื่องการสวมชื่อคนอื่นมาบวช อันนี้จริงเท็จขนาดไหนคะพี่มาร์ค
ประเด็นนี้แหละคือหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลยน้องเนย นายเกรียงไกรเพชรแก้ว คนที่หนีทหารนั่นแหละครับ ไปบวช แต่ตอนที่บวชไม่ได้ใช้ชื่อตัวเองนะ กลับไปใช้ชื่อว่าอลงกตพลมุก ซึ่งเป็นชื่อของเพื่อนสมัยเด็กที่เป็นข้าราชการกรมชลประทาน และที่สำคัญคือเพื่อนคนนี้เสียชีวิตไปแล้ว
อะไรนะคะ ใช้ชื่อคนตายมาบวชเหรอคะ แล้วทำได้ยังไงคะพี่มาร์ค เอกสารต่างๆเหรอคะ
นี่ไง ที่มันน่าตกใจคือท่านไม่ได้ใช้แค่ชื่อนะน้องเนย ท่านใช้เลขประจำตัวประชาชน 13 หลักของคุณอลงกตพลมุก คนที่ล่วงลับไปแล้ว เอามากรอกในใบสุทธิของพระ และในคู่มือการบวชด้วย นี่คือคำถามตัวใหญ่ๆเลยนะ ว่ามีเหตุผลอะไรทำไมต้องทำถึงขนาดนี้ คุณผู้ชมคิดว่ายังไงครับ ลองคอมเมนต์กันเข้ามาหน่อย เรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงในวงการสงฆ์บ้านเรา
แล้วเรื่องวุฒิการศึกษาที่ท่านเคยให้สัมภาษณ์ล่ะคะพี่มาร์ค เนยจำได้ว่าท่านเคยบอกว่าจบปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ แถมยังไปเรียนปริญญาโทที่ออสเตรเลียอีก
ข้อมูลที่ตำรวจตรวจสอบมาได้ตรงกันข้ามเลยครับน้องเนย จากการตรวจสอบประวัติการศึกษา พบว่านายเกรียงไกรเรียนไม่จบปวช ที่วิทยาลัยเทคโนโลยีและอาชีวศึกษาวิทยาเขตเกษตรพิษณุโลกเสียด้วยซ้ำและไม่เคยมีชื่อในระบบของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์หรือไปเรียนต่อต่างประเทศเลยแม้แต่น้อย ที่เราฟังกันมาตลอดหลายสิบปี มันคืออะไรกันแน่
โห แล้วเรื่องมันมาแดงมาถูกเปิดโปงได้ยังไงคะ ถ้าท่านใช้ชื่อคนอื่นมานานขนาดนี้
มันมีจุดที่น่าสนใจอยู่ครับ พระอลงกตเนี่ยได้ไปดำเนินการเปลี่ยนชื่อในทะเบียนราษฎรของตัวเอง จากเกรียงไกรเพชรแก้ว เป็นอลงกตภูลมุก สังเกตนะครับว่านามสกุลไม่เหมือนเดิม มีสระอูด้วย แล้วก็ได้ทำบัตรประชาชนใบใหม่ที่เป็นเลข 13 หลักของตัวเองที่จริง ๆ แล้ว แต่เวลายื่นเอกสารก็ยังแนบใบสุทธิพระใบเดิมที่ใช้ข้อมูลของคุณอลงกตพลมุก คนที่เสียชีวิตไปแล้ว เป็นหลักฐานประกอบอยู่ดี
เอ้าทำไมทำแบบนั้นล่ะคะ มันยิ่งสับสนซับซ้อนเข้าไปใหญ่นะคะ
ใช่ แล้วความซับซ้อนนี่แหละ มันนำไปสู่ปมเรื่องการฟอกเงินที่เป็นข้อหาหลักในคดีนี้ไง เพราะอะไร เพราะว่าท่านได้นำใบสุทธิพระที่เป็นชื่อและเลขบัตรประชาชนของคนตาย ไปเปิดบัญชีธนาคารตั้งแต่ปี 2547 บัญชีนี้แหละครับ คือบัญชีที่รับเงินบริจาคหลักๆของวัด
ตายแล้ว นั่นหมายความว่าบัญชีธนาคารที่รับเงินบริจาคจากประชาชนมาตลอด ไม่ใช่ชื่อของท่านจริงๆเหรอคะ แล้วธนาคารให้เปิดได้ยังไงเนี่ย
ทางบัญชาการกรุงเทพเนี่ยเขาออกมาชี้แจงนะครับว่าโดยทั่วไปแล้วใบสุทธิพระสามารถนำไปเปิดบัญชีได้ และต้องเป็นตัวจริงมายื่นเอกสารด้วยตนเองเท่านั้น แต่เรื่องที่มันเหลือเชื่อกว่านั้นคืออะไรทราบไหมครับ คือปี 2561 ท่านยังเอาบัญชีที่ว่านี้ไปผูกกับระบบพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชนของคนตาย ทั้งที่มีกฎอยู่ว่า 1 เลขบัตรประชาชนจะผูกพร้อมเพย์ได้แค่ 1 บัญชีเท่านั้น
โอ้โหแล้วเรื่องนี้ครอบครัวของคุณอลงกตพลมุกตัวจริงเขาทราบเรื่องไหมคะพี่มาร์ค
ทางภรรยาและลูกสาวของคุณอลงกตตัวจริงออกมายืนยันเลยว่าไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อนเลย และสามีผู้ล่วงลับก็ไม่เคยผูกพร้อมเพย์แน่นอน ตอนนี้ทางครอบครัวเขาก็เตรียมจะแจ้งความดำเนินคดีแล้วด้วย มันจึงเกิดคำถามไงครับว่า คนตายไปแล้ว 2 ปีทำไมบัญชียังเดินอยู่ได้ พอธนาคารตรวจสอบย้อนหลัง ก็เจอความผิดปกติ จึงทำการอายัดบัญชีไปเมื่อวันที่ 24 สิงหาคมที่ผ่านมานี่เอง จุดนี้แหละครับที่เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ตำรวจต้องเร่งเข้าจับกุมเพราะกลัวว่าจะมีการไหวตัวทันและหลบหนีไงครับ
แล้วเงินในบัญชีต่างๆที่ตรวจสอบพบล่ะคะพี่มาร์ค เห็นว่ามีหลายมูลนิธิที่เกี่ยวข้องด้วยนะคะ
นี่คืออีกประเด็นที่น่าสงสัยอย่างยิ่งครับ จากการตรวจสอบ 5 มูลนิธิที่เกี่ยวข้องกับวัด พบว่ามีเงินเหลืออยู่รวมกันแค่ประมาณ 13 ล้านบาทเท่านั้นเอง ซึ่งมันขัดแย้งกับภาพที่เราเห็นมากๆนะน้องเนย วัดพระบาทน้ำพุมีทรัพย์สินมากมาย มีอาคารใหญ่โต แถมยังมีสนามฟุตบอลมาตรฐานฟีฟ่าของใจฟ้าอะคาเดมี่อีก คำถามคือ แล้วเงินบริจาคที่ประชาชนให้ไปตลอดหลายสิบปี มันหายไปไหน
แล้วหมอบีเข้ามาเกี่ยวข้องในสมการนี้ได้ยังไงคะพี่มาร์ค
ตำรวจให้ข้อมูลว่าคดีนี้มีจุดเริ่มต้น หรือสารตั้งต้น มาจากการตรวจสอบเส้นทางการเงินนี่แหละครับ เขาพบว่ามีเงินบริจาคส่วนหนึ่งของวัด ถูกโอนเข้าไปยังบัญชีของหมอบี และหมอบีก็ถูกกล่าวหาว่านำเงินส่วนนั้นไปสร้างบ้าน จริงหรือไม่อย่างไร ตรงนี้คือสิ่งที่ทำให้หมอบีถูกแจ้งข้อหาเดียวกันกับหลวงพ่ออลงกตไปด้วย ทั้งมาตรา 147 157 และข้อหาฟอกเงินครับ ซึ่งตำรวจบอกว่านอกจาก 2 คนนี้แล้ว ยังมีบุคคลใกล้ชิดอีกหลายคนที่อาจจะเข้าข่ายกระทำความผิดด้วย ต้องขยายผลกันต่อไป
ผลกระทบที่ตามมามันรุนแรงมากเลยนะคะพี่มาร์คในเห็นในโซเชียลมีเดียหลายคนออกมาแสดงความผิดหวัง เสียใจ เสียดายเงินที่เคยบริจาคไปศรัทธาที่เคยมีให้มันพังทลายลงไปเลยค่ะพี่มาร์ค
แน่นอนครับ ผลกระทบมันเป็นลูกโซ่เลย สิ่งที่น่าเป็นห่วงที่สุดตอนนี้คืออะไร คือผู้ป่วย HIV ที่อยู่ในความดูแลของวัดพระบาทน้ำพุหลายร้อยชีวิต เหล่านั้นเขาจะเป็นยังไงต่อไป ใครจะเข้ามาดูแล แล้วเงินบริจาคที่เคยหลั่งไหลเข้าไปช่วยเหลือ หลังจากนี้มันคงจะลดน้อยลงไปอย่างน่าใจหายแน่นอน เรื่องนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องของคนคนเดียว แต่มันส่งผลกระทบต่อคนอีกจำนวนมากจริง ๆ ครับ
เรื่องนี้ทำให้สังคมต้องกลับมาตั้งคำถามถึงการปฏิรูปวงการสงฆ์ครั้งใหญ่เลยนะคะพี่มาร์ค โดยเฉพาะเรื่องความโปร่งใสในการจัดการเงินบริจาค มีข้อเสนอให้ทำหนังสือสุทธิพระเป็นแบบสมาร์ทการ์ดเพื่อให้ตรวจสอบได้ง่ายขึ้นด้วยค่ะ
ก็ต้องติดตามกันต่อไปครับว่าบทสรุปของมหากาพย์เรื่องนี้จะเป็นอย่างไร การสอบสวนจะขยายผลไปถึงใครอีกบ้าง และที่สำคัญที่สุดคืออนาคตของวัดพระบาทน้ำพุ และผู้ป่วยที่อยู่ในความดูแลจะเดินต่อไปในทิศทางไหน สรุปแล้วเรื่องทั้งหมดที่เราคุยกันในวันนี้ มันคือภาพสะท้อนของวิกฤตศรัทธาครั้งใหญ่ จากพระนักบุญที่คนทั้งประเทศยกย่อง กลับกลายเป็นผู้ต้องหาในคดีทุจริตที่ซับซ้อน ตั้งแต่การปกปิดตัวตนที่แท้จริง การหนีทหาร การสวมรอยคนตาย เพื่อทำธุรกรรมทางการเงินนานหลายสิบปี จนไปถึงเส้นทางเงินบริจาคที่ไม่โปร่งใสสำหรับคุณผู้ชมที่กำลังฟังอยู่ ท่านมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ครับ คิดว่าต้นตอของปัญหาจริง ๆ แล้ว มันเกิดจากอะไร เกิดจากตัวบุคคล หรือเกิดจากช่องโหว่ในระบบในวงการสงฆ์บ้านเรา แล้วเราในฐานะประชาชนจะมีส่วนร่วมในการตรวจสอบ หรือสร้างความโปร่งใสให้เกิดขึ้นได้อย่างไร ลองคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเข้ามาได้เลยนะครับ
และถ้าชื่นชอบการพูดคุยเจาะลึกขยี้ทุกประเด็นร้อนแบบนี้ อย่าลืมกด subscribe ช่อง Top Hashtag ของเราไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องราวที่คุณต้องรู้ค่ะ
Top Hashtag ติดตามดราม่าร้อนแฮชแท็กฮิตได้ที่ Top Hashtag